นี่ครับเจ้าแซมซันครับ บรามันแดงแซมซันแห่งเมืองวาริชภูมิ ถือว่าเป็นวัวสวยครับนี่ครับสายพันธุ์บรามันแดง ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาเจอวัวสวยนี่ครับสายพันธุ์บรามันแดงนี่ เจ้าแซมซันครับเมืองเมืองวาริชภูมินะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของฟาร์มวัวเจ้าแซมซัน สวัสดีครับคุณลุงอ้วนสวัสดีครับสวัสดีครับนี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผ่ม
โอ้ยงัวงาม
ครับ
งัวงามตามท้องเรื่อง
ครับผม
เป็นสายพันธุ์มายังไงครับนี่
บรามันแดงครับตัวนี้มันติดแม่มาจากต่างจังหวัดครับมาจาก
อืม
ทางไกลนะครับมันติดแม่มาตั้งแต่เล็กๆมาอยู่นี่ก็ประมาณ
อ๋อ
มันมาโตอยู่พี่ครับมาอยู่สกลนครนะครับ
ครับ
มามันมันอยากกินกล้อง
อ่าอยากกินกล่องว่าเป็นยังครับ
<laughs> มันอยากดมเมืองมันว่าอาหาร
เอ อนี่นี่คือสายพันธุ์อู้งามครับ
ครับ
เป็นเป็นมาก็คืองัวตัวนี้อายุมันหลายปานใดแล้วลุง
อายุห้าปีกับสี่เดือนครับ
โอ้ย
อายุห้าปีสี่เดือนมันเชื่องครับอันนี้มันนาแปลกๆมัน
บรามันแดง บ่
ครับ มันก็ไม่ได้เข้ามาสองสามวันแล้ว
มันบ่ลึงเออมันบ่ลึงเฮาบ่เป็นหยังนั่นมันเป็นจังซั่นเป็นจังซั่นล่ะติ
ครับ แน่แน่ อ่ะ
เพิ่นอยากกันนั่นอยู่ดีเนาะ
อ่ะมัน
อืม
เดี๋ยว
บัดนี้ลุงเอิ้นเวลา เลี้ยงมานี่การให้อาหารลุงให้จังได
ก็ให้ห้ำธรรมดาครับแล้วก็มีมันมันแห้งครับตากไว้
โอ้นี่
ผสมกับห้ำนะครับ ก็หัวอาหารแน่นิดหน่อยนะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งก็บ่เบิดพอสอบดอก
เออ
ก็ให้เป็นพอ พอบ่ให้มันน้ำหนักมันลดนะครับ
ครับ
คุณหลายก็บ่ได้ครับมันอ้วนเกินครับ
อ๋อมันอ้วนเกิน
ครับ
แล้วเวลาเฮา
เพราะว่า
เวลาเฮาเอาไปผสมพันธุ์เฮาเฮ็ดจังได
ก็ขึ้นรถงวดตัวนี้มันเชื่องครับ
บ่
มันเชื่องแล้วก็มันบ่เห็นหยังก็บอกขึ้นรถมันก็ขึ้นรถนะครับขอแต่จอดรถ
บ่เออ ครับ
ลงรถนี่ครับปล่อยเชือกสวมรถครับ
เอาอ๋อ
บ่ได้จับเชือกครับตัวนี้
เวลาลุงเอาไปผสมพันธุ์หมายถึงว่าเอาวัวไปผสมนี่เฮาเอาไปผสมบ้านในละแวกแถววาริชบ่เฮ้ย
ครับ
อ๋อมีออเดอร์มา
ก็มี อ่าวลิตกับพังโคนนะครับพันนากับนิคมครับ
อืม อ๋อ
รอใกล้ๆนะครับเขต
เอาละแวกนี่คันไกลกว่านี้ก็บ่บ่ไหว
ไกลกับ
เพิ่นเมื่อย
มันนั่นขับรถทางไกลครับมันก็อันตรายนะครับ
อันอันประเภทงัวนี่เนาะอืมแล้ว
เขาก็ ครับผม
เพิ่นรู้เฮารู้อยู่ว่าเวลามันขึ้นมันหยังจังซี่
รู้ครับ
อ๋อเพิ่นสิรู้เพิ่นเฮาสิเบิ่งออกเลย
รู้ ครับ
คันผู้โทรมาปั๊มนี่ว่ามันสิผสมมันผสมไปแน่สิเฮาก็ต้องเบิ่งอาการงัวซะก่อน
ครับ ครับ
โอ
ก็เพิ่น้เพิ่นก็เจ้าของวัวแม่พันธุ์เพิ่นก็รู้แล้วว่าวัวเพิ่นขึ้นนะครับ
อ๋อ
แซมซันแซมซัน
เออนี่คือแซมซันครับนี่ลุง
ก็ตัวอื่นก็มีครับมันก็ผ่านมาสามตัวแล้วครับตัวนี้มันมันเชื่องแล้วก็มันเลี้ยงง่าย
บ่ อ๋ออันลุงลุงเลี้ยงมาโดนไป
ก็ปีปีกว่าแล้วครับปีกว่าครับ
ตัวนี้นี่ ปีกว่าล่ะ
ตัวแซมซันเนี่ยมันติดแม่มาเขามาบึงอยู่บึงของหลงนะครับเพิ่นก็ซื้อมาก็แต่อายุมันสี่หกเดือนครับ
อ๋อ
แต่หกเดือนผมก็รับช่วงต่อมา
ครับ
นะครับมันก็มาผสม
นี่ อืมเพิ่นบ่เรื่องเนาะเพิ่นก็
บ่เหลืองมันเห็นเสือเหลืองครับ
เพิ่นเชื่อเลย <laughs> เอออ๋อตัวนี้คือเอามาผสมบ่ครับนี่ตัวแม่อันนั้นเป็นพันธุ์หยัง
<laughs> มันเห็นเสือเหลืองครับ อันนี้ท้องเจ้าแซมซันนี่ครับท้องมาสมยี่สิบสี่ธันวานะครับตัวนี้
อ๋อผสมแล้ว
รอถ่าดูลูกมัน ตัวนี้ผลงานมันเลาะโค้งปะกล้วยแถวบ้านโค้งปะ
นี่ มีบ่ล่ะ
มีหมดละครับมีแตะลูกมันแหละเลาะแถวนี้
โอ
ครับ
้
ก็มีมือนี่แหละพักบ่ได้สมออก
เออ
กับมือว่านนี่แหละ
มันผสมได้ทุกมื้ออยู่บ่ลุง
ได้ทุกมือครับมือละสองตัวก็มีครับ
บ่ <laughs>
ครับ สมมือละสองตัวก็มี เพราะว่าสมมือละสองตัวเนี่ยสามสี่เที่ยวแล้วครับ
อืมนี่คือแซมสันแห่งเมืองวาริชภูมิ
ครับเป็นเป็นงัวเดิมๆครับเขาบ่ได้แต่งบ่ได้แต่งหยังแบบ
อ๋อบ่ได้แต่งอืม
หน้าตาก็ดีแต่ว่ามัน
หน้าตารูปหล่อได้แซมสันนี่
เขาบ่แต่งมา มันก็เลยเกิดเป็นงัวเขางัวธรรมชาตินะ
อืม อ๋อก็คือ
มันเลี้ยงง่ายมันก็เลยได้อยู่นาน
อืม ครับ น้ำหนักเพิ่นหลายปานใดลุงประมาณ
น้ำหนักก็ เจ็ดร้อยแปดแปดสิบห้าโลครับ
นี่
ครับ
สมมติว่าเฮาไปผสมมันผสมออกมามันก็จะเป็นบรามันแท้เลยแม่นบ่
ครับเป็น
อืม
วัวกี้กับผสมได้ครับตัวนี้
บ่
ครับ
โอ้มันบ่บ่หนักบ่ผู้ตัวแม่น่ะ
บ่ครับบ่ครับมันมีวิธีของมันเนี่ยงัวตัวนี้มัน
<laughs>
บ่รู้ว่าผมกับบ่อัน
อืม เอา
เคยไปสมวัวกี้
กันสายพันธุ์หมายถึงว่าสายพันธุ์งัวงัวบรามันนี่เฮาเฮาสิเบิ่งลักษณะมันเป็นจังไดลุงสิลักษณะของพ่อพันธุ์ที่ดี
กะ กะ พอพันธุ์ที่ดีถ้าเป็นเป็นบรามันแดงเขาก็เอาชุดดำนะ
อืม
หำดำ ขาดำ
เออ
ก็ ก็ตัวใหญ่นะครับแผ่นหลังท้ายใหญ่หนาใหญ่ครับ
นี่ อืมอืมอืม
ทั้งด้านหน้านี่ท่อเสมอกันครับแซมซันนี่
นี่แซมสันนี่
อ่าเพอเพอด้าน
อ๋อ
ด้านหน้านี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าด้านหลังซ้ำ
ครับ ครับ
ครับกับไอ้ช่วงคอมันนี่ลึกครับลึก
อ๋อ ข้อลึกหนังย่านจังซั่นบ่
ครับ บ่บ่โครงสร้างกับบ่สูงครับเอาพอประมาณนะครับ
เอ็งเลียงเนาะ อืมอืม
รู้ลักษณะของกับผมกับมักบ่คือกันนะครับก็
<laughs> เออเออแม่น
กับมักแบบนี้นะครับ
ครับอืม
แต่ลูกกระทบออกบาชิ้นแน่มันก็ เลี้ยงยากครับมันเลี้ยงยาก
แม่นบ่ ตามที่เคยเลี้ยงมานี่
ครับมันก็ผสมกับคนกับบ่อยากมักปานใด
เออ เออ
ถ้าเป็นพวกหูสั้นๆแน่พวกหัว ตัวเจ้าแซมซันนี่มันมันหัวบ่โหลนเท่านั้นครับมันแพ้เขาที่หัวบ่โหลนนะ
อ๋อ
เพราะว่างัวบ่ได้แต่งเขาแต่ยังหน่อยนะ
อืม
มันก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นงัวเขานะครับมันก็อายุมันก็ห้าปีกว่าแล้วครับ
ห้าปีกว่าแล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงการผสมพันธุ์ที่เพิ่นไปผสมนี่อายุอายุมีส่วนบ่ เวลาเราไปผสมหรือว่าประมาณจักปี
อายุ ก็ หนุ่มๆก็เสื่องดีนะครับ
เออ
แต่ว่าอันนี้อายุมันก็ ก็
ห้าปี
ห้าปีกว่าแล้วห้าปีสี่เดือนแต่ว่ามันก็มีวิธีของมันแหละครับบ่เคยพลาดพร้อมครับ
ครับครับ เออบ่พลาดเลย
บ่พลาดครับ
รับรองได้พร้อม
ขอแต่เป็นหัวแม่ขึ้นนะครับ
อ๋อแต่ขอให้แม่แม่ขึ้นแต่ว่าเพิ่นนี่เอาเบิดเลยอืม
ครับ ครับแซมซันนี่มันมันขึ้นรถง่ายมันก็บ่ค้านไปนะครับ
เออเออไปมักไป
ครับจอดรถนี่ครับสูงๆนี่มันย่างขึ้นเลยครับ
เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นต้องไปเห็นบ่เออผสมพันธุ์
ครับ ขอแต่จอดรถปุ๊บมันวนขึ้นรถเลย
โอ้ เข้าท่าเข้าท่าอ่า
เจ้าแซมซันนี่ เวลาลงรถนี่ก็ปล่อยเข้าแล้วก็ปล่อยลงไปเลยสมแล้วครับจับเสือกก็ผูกขึ้นเลย
แม่นเนาะ เห็นเห็นตัวแม่นี่ก็เอาเลย
เอาเลยครับ
เออคือสายพันธุ์นี่
แต่ บ่เคยได้มาบ่เคยได้มาเป่าครับ
อืมตัวนี้ตัวเมีย
ขอแต่เป็นงัวแม่ขึ้นนะครับ
แม่โอ้เป็นแม่นั่นเนาะ
เพราะเพราะว่าข้าเจ้ามันสะดวกนะครับตั้งเทื่อก็ผสมเทียมแล้วบ่ติดส่วนมากผสมเทียมแล้วบ่ติดเขาก็
ครับ ครับ
อยากสมพอตัวจริงนะครับ
เออ
ก็โทรมากก็ไปนะครับไป
ไปไปในวาริชภูมิ
ครับ
มี
บ่เกินยี่สิบนาทีครับในเขตรอบอำเภอใกล้ๆนะครับ
นี่ ว่า
ท่านใจดีครับ
ท่านใจท่านใจคุณเอาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อลุงลุงอ้วน
ก็ ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ห้าแปดสี่
ครับ
ศูนย์ศูนย์สี่สามครับ
อ่าผมขออนุญาตเอาไปลงไว้เนาะ
ครับ ครับผมอีก
เพื่อผู้ใดอยากกัน
อีกเบอร์หนึ่งก็
เออเออเอา
ห้าแปดสี่ เจ็ดหนึ่งสามสี่สองศูนย์ห้าครับ
ครับครับครับ อันนี้คือสายพันธุ์วัวบรามัน
บามันแดงนะปกติมันจะเชื่องลื่นเบิดครับจะพัด ได้งัวมานี่นะครับอันนี้มันตื่นรถรถแปลกๆมากครับ
ครับ อ๋อ
เสือเหลืองนะครับ
เสือเหลือง
ปกติเนี่ยบายได้ขี่ได้เบิดงัวตัวนี้นะครับ
แม่นบ่ งัวนี่งามเลย
เชื่อง
อืม
ครับ
หมายหมายถึงว่าหัวหล่นนี่หมายถึง
ครับราคาครับราคาราคาจะดี
ราคาเอาสมมุติว่า ราคางัวตัวนี้ลุงคันมีผู้อยากได้สิปล่อยอยู่บ่
กะกะคุยกันได้ครับคุยกันได้นะครับมาคุยกันกะ
มาตั้งราคาไว้เลย สูงอยู่
กะสูงอยู่ครับกะสูงครับกะ
เออเก้าเก้าหมื่นบ่
คิดตั้งใจว่าจะให้มันอยู่อีกจักปีซะก่อนนะครับ
สิบ อ๋อผสมอีกจักปีหนึ่งให้มันอยู่น้ำเฮา
ครับ ครับเดี๋ยวไม่อยู่อีกจักปีหนึ่งนะครับถ้าอายุหกปีกว่าๆกะเจ็บ
อืม เออ อยาก
ครับมีไผ
ปล่อย
ราคาก็
เออ
กันเองครับมาคุยกันได้นะครับ
เออเออเออคุยกันได้โทรกิ่งกลางมา
ครับโทรหาครับ
อืม
กับไฟกับหลังไม้ก็ได้ครับ
ครับโอ้คุณลุงเงินเพิ่นมีมีควายอยู่นำเมื่อกี้นี่ผมลงไปฟาร์มเพิ่นมีควายเจ็ดแปดตัวบ่ได้เนาะควายบ้านบ่
ครับควายสิบกว่าตัวครับ
ควายกี้บ่
ควายควายบ้านบ้านครับ
บ้านบ้านเฮานี่เนาะอืมเบิ่งเบิ่งบั้นท้ายมันเป็นจังไดลุงมันท้ายงัว
ครับ หนาหนาครับหนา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 ซ้ำกันกับทั้งหนาครับ
เออ โอ้
นอกกระตงครับนอกบล่มนะครับ
นี่คือ
วัวตัวนี้
อ๋อมันดินหนอกตั้งปึ้งเลยเพิ่นสังเกตหนอกมันครับ
ครับนอกตั้งมันเป็นบามันมันอยากออกรอยท้องหลายนะ
บ่
ครับมันเกือบสอดแน่กันนิดๆครับหูกระสั่นนะครับ
อืม เออ กินก็ง่าย
มัน กินก็ง่ายเขากินง่ายครับงัวปากใหญ่ครับ
บ่
ครับเลี้ยงง่ายครับ
อืม
มันกินเจงครับ
เออ
อันนี้บ่ให้อาหารหลายสิได้มันน้ำหนักมันเกินมันจะผสมยากนะครับ
แม่นบ่ครับอืมถ้าน้ำหนักหลาย
ครับ เขาว่าดอกครับแต่ว่าตัวนี้มันบ่ค่อยพลาดนะ
อ่า เออประสบการณ์ลุงเลี้ยงงัวมาหลายจักปีละเรื่องพูดที่
โอ้ก็เลี้ยงมาแต่หน่อยแล้วครับแต่ว่าก็เป็นวัววัวไทยครับวัวธรรมดานะครับ
เอ อ บ่ แตมาแต่พุ่นติแต่งัว
อ่าเออแต่ก็เติบโตมาแต่ผูกพันมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นละ
ครับครับแล้วแล้วรู้สึกจังไดเวลาเฮาเลี้ยงงัวใน ระดับการเลี้ยงงัวของเฮาจากการเลี้ยงงัวบรามันกับเลี้ยงงัวบ้านเฮานี่เป็นจังได
กามันก็ดีไปคนละอย่างนะครับเลี้ยงวัวบ้านๆเฮาก็ดีนะครับเลี้ยงวัวใหญ่นี่ก็ดีนะครับแต่ว่า
อืม อืม
เฮาต้องดูว่า ต้องดูเห็นกับตานะครับจังจังซื้อนะครับ
ครับครับ
ถ้าเฮาซื้อตามพ่อค้าเอามาขายให้เฮาก็เขาก็เว้าอยากขายนะครับบางตัวก็ดีครับบางเทื่อก็ดีแต่ว่า
อ่าอ่า
อยากแนะนำว่าให้เห็นเห็นนะครับเห็นเห็นสายพันธุ์นะครับ
ครับ อ่า
จังตัดสินใจซื้อเงินมันก็หลายนะครับเงิน
เออเงินมูลค่าเนาะ
วงเงินมันหลายนะครับถ้ามันพลาดมามันก็ก็ยากนะครับก็เห็นเห็นแบบว่าใกล้เคียงนั่นแหละครับ
แม่น อ่า นี่คือ
<coughs> ใกล้ใกล้เคียงเพิ่น
ครับ
สื่อมาแล้วมันเป็นจังไดนะครับจะสื่อมาบ่ได้ว่าสื่อทางเฟซทางใดก็ว่าบ่ดีบ่แม่นนะครับ
อ่า ต้องต้องไปเบิ่งเนาะ
ก็ดีคือกันนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอยากให้เห็น
อ่า เห็นรูปทรงรูปลักษณ์
เออสายทางมานะครับสายทางมาว่าเออตัวนี้มันมันท้องบ่
อ่า อ่า
เออมันพร้อมที่ผสมบ่มันบ่มันบ่นะนะ
เออนี่
ถ้าว่าง่ายๆก็สมติดบ่
อืม
ลางเทื่อสมบ่ติดสองเทื่อสามเทื่อ
ครับ
เฮากับบ่แม่นผู้วิเศษเนาะเอามาแล้วสิสมติดนะครับ
อ่าอ่า ครับครับ
อ่ามันก็ต้องเป็นคือกันนะครับบ่แตกต่างกัน
อืม
ถ้าดวงดีก็ติดไปนะครับ
ครับ
ดวงบ่ตีว่ามันนะครับ
เออเป็นนั่นน่ะเนาะ
ที่แน่ๆอยากอยากให้ดูก่อนนะครับ
ครับว่า
ที่ ให้ดูก่อนว่าวัวนี่มันมาจากไสนะครับได้
อ่า
อยากแนะนำว่าเออเห็นเห็นทางไปทางมาแล้วจังซื้อนะครับ
ครับ
ให้ไว้ใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าซื้อตัวหนึ่งเนี่ยก็อย่างนี้อย่างนี้ก็
อ่า
เอา เอาซื้อมาสี่หมื่นกว่านะครับซื้อแม่ลูก
อันนี้ อันนี้ นี่สายพันธุ์สายพันธุ์ไงนี่
เฮ้ยบามันแดงนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นลูกกระทบนะครับตัวนี้มัน
ปลามันแดง อ๋อเป็นเป็นเป็นลูกกระทบบ่
เออมัน ครับมันออกทางบาซินทองหลายนะครับ
อ่า
นี่หน้าตาก็ได้นะครับหัวโหนกนะครับถ้าแต่งเขาแต่ยังน้อยนะครับถ้าแต่งเขาแน่น้อยง่วนตัวนี้จะเป็นหัวหล่นไปเลยนะครับ
อืม
อ่าจะไม่ลักษณะที่ดีนะครับ
นี่เนาะรูปลักษณ์เนาะ
อ่า ครับท้องท้องสิ
ผสมผสมเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ได้
ครับท้องเจ้าแซมซันนี่แหละครับ
เออแซมซันเป็นคน
อ่า
ผสมเลยที
ผสมผมสุผสมเองนะครับผมสม
อ่า ครับครับ ส่วนมากกัน
ยี่สิบสี่ธันวานะครับ
มี อ๋อยี่สิบสี่ธันวาโอ้ได้ได้หลายเดือนแล้วตัวนี้
ครับ ได้หลายเดือนแล้วครับ
แล้วแล้วลุงมีมีมีบออันที่ว่าผสมเทียมคือเขาเอาเจ้าแซมซันเสือของแซมซันบอบออืม
บ่ยังครับ บ่ยังบ่ครับสมตัวจริงครับ
เอาตัวจริงไปเลย
อยู่ไกลก็ไปได้นะครับแต่แต่แต่ต้องโทรเช็คว่าเออแม่พันธุ์น่ะขึ้นจริงว่าขึ้นมานานหรือยังลงหรือยัง
เออ อืม
บางเทื่อไปแล้วมันลงแล้วนะครับ
ครับ
ไอ้ปกติผสมเทียมนี่เพิ่นสิให้เอาตอนท้ายๆนะครับตอนลงแล้วนะ
อ๋อครับครับ
อ่าตอนมันอวยลงแล้วแต่ว่าพอแซมซันไปถึงเพิ่นมันลงแล้ว
ครับ
มันผสมยากต้อง เอาตอนขึ้นกลางๆนะครับเอาขึ้นจัดๆเลยนะครับมันจะผสมง่ายนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าแซมซันเนี่ยมันมันผสมง่ายนะครับขึ้น มันหลุดขนาดวัวกี่ตัวเพียงเอวเนี่ยครับราคาหมื่นสองนี่มันก็ยังสมมาแล้วนะครับ
<laughs> ได้การเลยแล้วแซมซันเนาะ
ครับ วัวกี่ สองตัวอยู่ข้างๆนี่มันบ่มีตัวไปสมเขากับว่า
ครับ
เอาไปสมให้แน่พ่อเฒ่า จะไปผมเหมือนว่าขันง่วงตายยาอย่าเอาเรื่องพ่อเฒ่าเด้อ
อ่า <laughs> เออ
เอาเลยครับบ่ซั่น
เออจัดเลยจี
ครับ
แซมซันสู่ตายเลยมั้โอ้ได้กัน
ครับโทรเช็คผลงานด้วยก็ได้ครับผมสมทุก
อ่าเอาถามลุงนิดนึงอัน ผมถามราคาที่เวลาเข้าไปผสมเนี่ย หมายถึงว่าในเขตวาริชภูมิเขาคิดจากไหนราคามัน
ในวารินนะครับถ้าเฮาไป
อืมพื้นที่เบื้องพื้นที่น้ำบ่
เฮาเฮาออกไปผุ่นถ้าว่าผสมอยู่ในคอกนะครับเอาเอาแม่พันธุ์มาพี่ก็หนึ่งพันบาทครับ
เอาตัวแม่มา อ๋อ
ครับถ้าออกพื้นที่ก็บวกค่าน้ำมันนะครับ
ถ้าออกนอกพื้นที่ก็บวกค่าน้ำมัน ค่าขนส่งเจ้าแซมซันเนี่ยจักหน่อย
ครับ ครับผม
คุยกันแบบนอกรอบเอา
ครับ
อ่าถ้าเอางัวมานี่
กะ
พันหนึ่ง
ครับ
โอ้ต้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแซมซันไปเนาะ
เอาเอา ครับถ้า
โอ้
แม่พันธุ์ที่ใดที่ ไปแล้วบ่ได้สมฝากยากก็รับฝากแม่พันธุ์พร้อมครับ
อ๋อรับฝากแม่พันธุ์
ครับมาสมแล้วจังเอากลับคืนไปส่งก็ได้ครับ
เออรับฝากเลยจะคุยกันหลังไมค์เนาะอืม
ครับคุย ครับผม
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนี่ครับสายพันธุ์บรามันแดงแซมซันครับแห่งเมืองวาริชภูมิงามๆครับ
ครับ ครับมันกินง่ายครับบ่ได้ค่อยได้กินกากน้ำตาลนะครับ
บ้า อืม
ผมกลัวน้ำหนักมันเกินนะครับ
น้ำหนักเกินก็บ่ได้เด้เนาะมัน
ครับขางัวขุนเต็มที่มันจะอยู่แปดร้อยกว่าล่ะ
บ่อืมอ๋อ เอาลุงอ้วนอันให้ข้อคิดให้แนวทางกับ เอ่อเกษตรกรเลี้ยงงัวเป็นจั่งใดตามความรู้สึกเจ้าของที่ตอนนี้
ครับส่วนมากก็ผมก็อยากให้มีแปลงหญ้านะครับมีแปลงหญ้าเตรียมหญ้าเตรียมที่ไว้ เอ่อบ่มีที่ก็ต้องว่าดูแลว่าไอ้ เลาะข้างๆมันมันมีแล้วจะเอาไปเลี้ยงใส่นะครับ
อืม
ต้องหาหมองเลี้ยงนะครับ
ครับ
ตอนมันมีหญ้าเนี่ยมันก็ดีอยู่ครับแต่ว่าตอนหน้าแล้งมาหญ้ามันอึดแล้วเฮาสิเอาเอางัวไปใส่
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าเฮาจะขายตอนนี้ก็ ช่วงหน้าแล้งมันหญ้าบ่มีงัวก็จ่อยนะครับ
อืม
ถ้าเฮาสิไปเลี้ยงทั้งอาหารเสริมหลายก็ใส่ต้นทุนหลายนะครับมันก็จะจะชิ่งไปทั้งเอ่อ
ครับ
ได้หน่อยครับครับขาดทุนนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเฮามีสวนหญ้าดีๆเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่จะกำไรก็จะเติบโตขึ้นนะครับจะมีรายได้ขึ้นที่สูงครับ
อืมอืม
เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ
ครับ
เขาเลี้ยงงัวนี่ได้นะครับถ้าพื้นที่ดีนะครับหญ้าดีนะครับ
ครับ ครับ
เฮาบ่เสริมอาหารกับเป็นนิดๆน้อยๆช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าฝนนี่ก็บ่มีหยังดีกว่าหญ้าสดดอกครับ
ครับ แม่นบ่ครับ
ครับเลี้ยงงัวนี่
อืม อืม
ครับ ถ้าไปซื้อหญ้าสดยิ่งเป็นกระสอบยิ่ง ค่าใช้จ่ายยิ่งหลายนะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าให้ผมแนะนำผมก็อยากไว้ว่าให้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับคือนี่แหละครับ
ครับ ครับ
นี่ก็ปลูกไว้เสริมนิดๆน้อยๆนะครับ
เออ อย่างนี้ อย่างนี้เปีย
คือด้ามตัวสองตัวเนี่ยเขาก็ใส่หน่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่สวนก็เหมือนเดี๋ยวนี้ก็กำลังว่านหญ้าอยู่ครับกำลังเตรียมแปลงหญ้าอยู่ยี่สิบไร่ครับ
เออครับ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 
เพราะว่ารอถ่ายย่านมันแดดใส่สงกรานต์ก็เลยยังบ่ว่าน
อ่าอ่า
ครับ
โอเคครับ
ก็ขอแนะนำแค่นี้นะครับ
ครับครับโอเคขอบคุณหลายๆลุงลุงอ้วนขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาดูแซมซันนี่ครับสวยมากใครที่อยู่ในเขตวาริชภูมิแถวย่านอำเภอนิคมน้ำอูนแถวนี้เนี่ยโทรกิ้งก้างมาผมห้อยเบอร์ลุงอ้วนไว้แล้วครับนี่ สายพันธุ์เจ้าแซมซันสวยๆ ไปผสมพันธุ์นอกสถานที่ก็ลองโทรมาคุยกับลุงอ้วนครับผมมีเบอร์ห้อยไว้ สุดยอดเลยก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาดูแซมซัน เจ้าหนุ่มหล่อครับแห่งเมืองวาริชภูมิสุดยอดเลยก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ